างโรงเรียนอาวุโสทยาลัยตำบลสันต้นมืออำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่มอบใบประกาศแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2565 นายสิทธิศักดิ์อภิกุลชัยสุดนายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศแก่ผู้สำเร็จการศึกษาโรงเรียนอาวุโสทยาลัยตำบลสันต้นมืออำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นมือร่วมกับชมรมผู้สูงอายุตำบลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินโครงการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุคดิจิตอลมีการพัฒนาด้านสุขภาพร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมให้ผู้สูงอายุได้มีกิจกรรมสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกันส่งเสริมเกียรติภูมิให้เป็นที่ประจักษ์ซึ่งโรงเรียนอาวุโสทยาลัยสันต้นมือก็ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน ถึง 1 กันยายน 2565 มีผู้สำเร็จการศึกษา 109 คนค่ะ
นายประพันธ์ปัญญานายกองค์การบริหารส่วนตำบลสันต้นมือนะฮะให้ข้อมูลว่าผู้สูงอายุในตำบลสันต้นมือมีกว่า 1,000 คนครับพบว่ามีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนการดูแลจากครอบครัวนะครับขาดรายได้รวมทั้งด้านสุขภาพด้วยเพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าวนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมรองรับสังคมผู้สูงอายุจึงตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งนี้ขึ้นมานะครับ